อายา อายา มันเติมเน็ตแล้ว
ไอ้ยา
เจอเก้า เฮ้ยมันเติมเน็ตแล้ว นึกว่าจะกดไม่ติดแล้ว สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมเก้านพเก้า เฮ้ยพี่วุฒิวะ เฮ้ยพี่วุฒิวะ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมเก้านพเก้านะครับผมก็
เก้าเก้า
วันนี้นะฮะจะมา ไลฟ์พูดถึงเรื่อง Million Boy นะครับของผมตอนนี้ผมเป็นเก้านพเก้านะครับ คือ ตัวผมเองเนี่ยชื่อเก้านพเก้า ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดพะเยาครับผมก็
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ไอ้นี่โทรศัพท์ผมเหรอ เฮ้ยรู้รหัสได้ไงวะเนี่ย
ไม่บอกหรอก
พี่วุฒิบอกเหรอ
นี่ผมงงมากคุณเติมเน็ตแล้วเหรอไลฟ์ได้เนี่ย สวัสดีครับผมเก้านพเก้านะครับแล้วนี่นะอาภูมิพัฒน์นะครับผมสวัสดีหน่อย
สวัสดีนะครับผมอัพภูมิพัฒน์นะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอัพเพอร์เจอร์นะครับ เฮ้ยวันนี้อัพเพอร์เจอร์เล่นน้อยไปว่ะ อัพเพอร์เจอร์นะฮะ
ไลฟ์กันนะ
ไลฟ์กันนะคุณเนี่ย เดี๋ยวก่อนรู้โทรรหัสได้ไงเนี่ยเอาพี่วุฒิมาบอก
ไม่บอกครับ ไม่ผมรู้ผมแอบดูอยู่แล้ว ผมรู้ ก็ผมจะบอกว่า เอานี่เราโฆษณากาแฟเขาด้วย เขาบอกว่า Million Boy นะครับก็ ฝากติดตามวันนี้ขายบัตรวันแรกแล้วนะฮะ
จริงๆเมื่อวาน presale ไป
วัน presale วันนี้ขายบัตรแบบ official ใช่ไหม
เตรียมเพลงกันแล้วยัง
เดี๋ยว
เตรียมเพลงแล้วเอาถ่ายเหรอเอาคุณมาไลฟ์ก่อน เราไปถ่ายก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งดิ
อันนี้ไปเดี่ยวอันนั้นจะเปลี่ยนผม
ได้ผมไปเดี่ยว
ปิดไลฟ์แล้วเหรอ
ยัง
นี่ไง
อยู่ แต่คุณก้าวเตรียมเพลงอะไรไปบ้างวันนี้
ไม่บอกได้ไงเกือบบอกแล้วเนี่ย
ได้ข่าวว่าคุณจะมีเครื่องดนตรีสุดพิเศษหนึ่งอัน
ม
เฮ้ยไม่บอกแล้วพอละ
ี
เดี๋ยว spoil
เป็นคุยกับขิม
คุยกับขิมคุณเล่นคุยคุณเป่าคุยผมตีขิม
ใช่คุณตี้คุย
ได้ครับผมไปถ่ายเดียวก่อน
คุณตี้คุยคุณเป่า ก็ยังไงก็ฝาก คุณภูมิพัฒน์ไปด้วยนะครับแล้วเขาเอาโทรศัพท์ผมมาได้ไง แล้วเขาคุยเรื่องอะไรไปบ้างอ่ะ
เขาคุยก็คุยทักทายแฟนเป็นนพเก้าแล้วบอกว่านพเก้าเติมเน็ตแล้ว
อ๋อ อุ้ย
นพเก้าเตรียมเพลงไว้เยอะไหม
เพิ่งเห็นหน้าตัวเองเป็นไรเนี่ย ขอบตาดำเชียว
นพเก้าเตรียมเพลงไว้เยอะไหม
พอดีนอนดึกนะฮะ เตรียมเพลงไว้เยอะไหมเตรียมไว้เยอะมากทุกคนเตรียมไว้เยอะมาก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแหละทุกคนเลือกมาฮะ
เลื่อนไปแล้วอยากให้ปลอดภัย
เลื่อนไปแล้วครับก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะรักษามาตรการ ครับ สวัสดีตอนเช้านะฮะกี่โมงนะ 8:56
9 โมง
ขออนุญาตขำใต้ตาเอ้ยเอาจริงขำเหมือนกันเพิ่งเห็
<laughs>
นตาตัวเองกันสงสัยนอนดึกครับ
เราจะไม่บอกว่าวันนี้เรามาถ่ายอะไรแต่ว่าถ้าอยากให้รอติดตาม
ใช่ใช่เราจะไม่บอกนะฮะว่าวันนี้เรามาถ่ายอะไร พี่ก้าวนอนน้อยเหรอครับใช่ฮะพี่ก้าวนอนน้อยครับขอบตา เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย แล้วหน้าเปื้อนอะไรวะเนี่ย ครับ พี่ก้องได้ป่ะให้เห็นคุณภูมิพัฒน์เขาอะ
เดี๋ยวก็เดินมาแล้วแป๊บเดียว ใครพี่ก้องอยากให้เห็นเหรอ
ไม่หมายถึงพลิกกล้องให้
พี่ก้องอ๋อ
เขาดูไม่เป็นไรอะเก็บไว้ดูกัน ตอนผลงานออกมาแล้วดีกว่านะก็วันนี้ก็มาถ่าย อะไรไม่รู้แหละ ดูแลสุขภาพครับทุกคนคิดถึงเหมือนกันครับ
ไหน EP 10เป็นไงบ้าง
สนุกดีฮะ
ดูแล้ว
ด
ดูสด
ูสดกันแล้วฮะผมดูสดพร้อมกันกับทุกคนเลยฮะ พี่ข้าว you look like not sleep for 5 days
<laughs>
ได้อยู่5 วัน5 วันไม่น่าจะหนักกว่านี้ครับ ก็ ฝนตกครับฝนตก
วันนี้พี่ก้าวมีงานทั้งวันเลย
ใช่วันนี้พี่ก้าวมีงานทั้งวันเลยนะฮะเดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะไปทำงานต่อ
แถวเกษตร
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับทั้งแฟนอินเตอร์แล้วก็ สวัสดีครับพี่ก้าวตื่นเช้ามาอย่าลืมหาอะไรกินนะครับเอาคอมเมนต์ลงยังไงวะเนี่ยมันขึ้นมาสู่ มีคนบอกว่า EP 10อบอุ่นใจมากๆครับผม ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อละ แล้วคุณภูมิพัฒน์เขาพูดอะไรไปบ้างแล้วพี่
คุณภูมิพัฒน์เหรอคุณภูมิพัฒน์แค่แซวว่าโอ๊ยโทรศัพท์เติมเน็ตแล้ว
ครับยังไงก็มีคนบอกว่าช่วงนี้อ่านนิยายเนี่ยนับสิบอยู่ยังไงก็ฝากทั้งนิยายทั้งซีรีส์ด้วยนะครับได้กินกาแฟแล้วครับ
ซีรีส์เหลืออีก 2 ตอนเอง
ใช่ซีรีส์เหลือ อีก2ตอน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับใกล้ละใกล้จะจบแล้วฮะ
คนยังไม่เคยดูไปดูย้อนหลังได้นะ
สวัสดีมากนะครับสวัสดีนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อละ
นี่กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่อัพมา พี่อัพกำลังมา ขอเปลี่ยนเลนส์อยู่
เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวไปดูให้แป๊บนึง
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับหรือจะฟังพี่จัสติน <laughs> ฝากหน่อยผมจะไปเปลี่ยนเสื้อ
โอเค แล้วฟัง
พี่คุยโปรโมทน้องกับ
พี่คุยโปรโมทน้องไปก่อนให้พี่ตินคุยด้วยเหรอ
โปรโมทน้องโปรโมทน้องไว้ก่อนก็
เดี๋ยวอัพกำลังมาทุกคน
โปรโมทน้อง ครับ
เขาจะฟังกูไหมอ่ะเขาจะมีใครเขาอยากจะฟังกูไหมเนี่ย
ฟังดิ เนี่ยผมอยู่ด้วยเนี่ย ไม่ผมอยู่คนเดียวแล้วเขิน
โอเค จริงๆจริงๆอย่างเงี้ยพี่อัพเนี่ยตอนนี้งานเยอะเยอะแบบ คู่กับพี่ก้าวช่วงนี้งานเยอะมาก ก็พยายามจะรักษาสุขภาพอยากให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับ
เมื่อวานพี่อัพไปต่างจังหวัดมาแล้วก็เพิ่งกลับมาฝนตกหนักมากฝนตกหนักทั้งวันเลยช่วงเนี้ย
ใช่ เราไปต่างจังหวัดกันมานะไปกันน้อยมากเป็นทริปทำงานที่แบบว่า ทำงานแบบปลอดภัยนะพี่นะแบบ safe อ่ะเราแบบไม่มีทีมงานเลยถ่ายกันเอง แม่งแบบอีก feel หนึ่งกันอ่ะออกกองยุคเนี้ย
ตอนนี้ต้องรักษาสุขภาพมากๆอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับเหมือนที่น้องๆบอก
ครับ
โอ้ช่วงนี้เราแทบจะมีงานกันเกือบทุกวันเลยเนาะแบบว่า
ใช่ใช่เจอกันทุกวัน
เจอกันทุกวัน
นี่ผมยังเพิ่งห่างพี่มาไม่ถึง10 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเนี่ยเจออีกแล้ว
นพเก้าสู้มากครับนพเก้าสู้ตายมากครับทุกคน
สู้ตายมากขอบตาดำไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ดูดิเอาดูใกล้ๆเอ๊ะทำไมมันมีจุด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 มันเป็นดีไซน์เหรอมันเป็นการ
จุดอะไรวะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่ากะมั้ง
น่ารักอ่ะ
กระแดะปะ ไม่ถึงกะ
พี่ก้าวตอนนี้ไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงวะ
ตอนนี้คิวยังไม่ได้เลยครับเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้นเลยสตูเขาปิดหมด
อ๋อก็เลยยังไปไม่ได้แต่ว่ามี
เราก็เลยยังไปไม่ได้
plan ไว้แล้วว่าจะเรียน
ใช่ใช่
ซึ่งไปเรียนก่อนหน้านี้มีมาบ้างไหม
มี
หรอ แล้วเรียนไปแบบซ้อมเป็นเพลงหรือว่าซ้อมแบบพื้นฐานทั่วไป
น่า จะเป็นพื้นฐานก่อน
อืม จริงๆพี่ก้าวก็เคยขึ้นคอนเสิร์ตมาอยู่แล้วปะ
เคยแล้วครับ
เคยเลยใช่ปะอ๋อที่คราวที่แล้ว
ใช่
My Boyfriend กับพี่ๆมีกราฟด้วยมีคนอื่นๆด้วยเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่
ครั้งนี้เอาอีกครั้งนี้ได้ควบขึ้นกับพี่อัพแล้วครั้งแรก
เนี่ย ตื่นเต้นมาก แต่ก็ยังบอกว่าถึงจะขึ้นใหม่ยังไงมันก็ตื่นเต้นอยู่ดีพี่
แต่ เรามีแผนที่ตะกี้ชวนพี่วุฒิกับน้องก้าวว่ามีแผนที่จะชวนกันไปเรียนร้องเพลงอยู่
ใช่
แล้วก็ไปเรียนด้วยกัน รวมถึงแบบซ้อมอะไรเงี้ยก็อาจจะหาเวลามาซ้อมด้วยกันอยู่
ก้าวจัสว่ะ
<laughs> หาเวลาไปซ้อมมาด้วยกันอยู่
เฮ้ยอัพ มีก้าวจัสมาแล้วนะเว้ย ไออัพ
<laughs> มันถ่ายอยู่
มันถ่ายอยู่มันถ่ายอยู่ <laughs> เอาขอโทษครับ ไม่ได้จะรบกวนเลย
แพนด้า9อ่ะ
แพนด้า
ไม่แต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดพวกโรคระบาดตอนนี้อย่างแรงๆอ่ะจริงๆก็คงได้ซ้อมร่วมกันแล้ว หมายถึงว่าไปซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรด้วยกันแล้วจริงๆ
อืม
plan ไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าจะซ้อมแต่ว่าติดที่สตูดิโอมันแบบ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยยังไงก็ต้องแบบออกงานไปร้องเพลงอยู่ดี
แล้วก็
แล้วก็ทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้เห็นคุณภูมิพัฒน์ทั้งร้องทั้งเต้นเร็วๆนี้นะฮะ
โห
ผมนี่ตื่นเต้นมาก
<laughs> พ่อก้าวจัดไม่ได้ใช่ก้าวจัดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ก้าวจัดใหญ่เลยวะ อ๋อก็จะบอกว่าตอนที่พี่ก้าวอ่ะตอนเนี้ยตอนก่อนหน้าที่มันจะปิดสตูดิโอกันไปแบบร้องเต้นอะไรเงี้ยเหมือนพี่ก้าวแทนที่จะเรียนอะไรบางอย่างแบบ skill เล่นเล่นเครื่องดนตรี
ใช่ ก็จริงๆเรียนเพิ่มอยู่แล้วว่าสักวันยังไงเราต้องได้ใช้ ไปออกโชว์บ้างอะไรเงี้ย
พี่จัดได้ยินแล้วตื่นเต้นมากทุกคน คนที่ซื้อบัตรอะไรนะไอ้บอยไอ้ Million Boy
อืม
ก็น่าจะได้เห็นกันละทีเนี้ยเธอเอ๋ยได้เห็นกันแน่ๆนี่บิวสุดๆเลยนะเนี่ย
รอหน่อยนะครับ บิวดิบิวให้น้องหน่อย
บิวมาก บิวมาก พี่จัดอย่าแย่งพี่จัดไม่แย่งอยู่แล้วพี่
พี่จัดไม่แย่งครับ
จัดไม่แย่ง
พี่ก้าวให้พี่จัดมาช่วยด้วยพี่ก้าวเขินอยู่คนเดียว
พี่จัดไม่แย่งแน่นอน
เอาจริง ผมเป็นคนที่ไม่ใช่มาไลฟ์นี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคุยคนเดียวเขิน
คนเดียว เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
แหมมีความสุขผิวปากมาเจ้
มาแล้วทำมันมีความสุข เอาไปเขาบอกว่าพี่อย่าแย่ง
คุณเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บ
อ้าวเราจะไม่มีทางได้ไลฟ์ด้วยกันแล้วใช่ปะ เออ สวัสดีนะครับวันนี้มาทำงานนะครับ นี่ผมยังเป็นคุณนพเก้าอยู่ปะ ปีเก้าครับ <laughs>
ติดหู
ติดหูอยู่นะถือก็ได้
นี่ พี่อัพ
ครับ
พี่อัพตอนนี้พี่อัพตอนในคอนเสิร์ตตอนนี้พี่อัพมีแผนทำอะไรบ้าง
ไม่อยากบอกเลยอะบอกไม่ได้
หรอ
อยากรู้ต้องติดตาม
แต่เห็นพี่อัพไปเรียนทั้งร้องทั้งเต้นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าจะได้ทำอะไรบ้าง
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตจริงๆครับผม
อันนี้คือบอกแฟนๆก้าวทุกคน
บอกแฟนๆก้าว ในขณะนี้นะครับก้าวกำลังเปลี่ยนชุดนะครับ ซึ่ง
เราหันไปดูไม่ได้เพราะว่า
ใช่ซึ่งชุดต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าเท่มาก
ต้องรอดูนะงานอะไร
เท่จริงๆนะ
นับชิบ
คอนเสิร์ตวันไหนครับ วันนี้เริ่มขายบัตรแบบ Official นะครับผมส่วนคอนเสิร์ตจัดขึ้นวันที่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
20
ไม่
เอามันเลื่อนนะมันเพิ่งเลื่อนนะ
มันเพิ่งเลื่อน
เป็นวันที่ 25 ถึง 26 กันยายนนะครับผม อุ้ย
พี่อาพูดเหนือหน่อย
อย่าพูดเหนือไม่ได้ครับพี่ก้าวสอน พูดได้คำเดียวคือ
เจ้า
ปีเก้าครับ
อันนี้เหนือปะ
เหนือ
เหนือที่เพิ่งถ่ายมันก่อนเลย
เหนือ เหนือความคาดหมายหรือเปล่า
เหนือความคาดหมาย
อย่างกับแต่มันเหมือนแบบเกาหลีอะ
พี่ก้าวครับ
มันเหมือนฝรั่งพูดเหนือ
เอ๊ะอัพเคยไปพะเยาปะ
ฝรั่งพูดเหนือ ไม่เคย
ไปไหม
ไปดิเอาดิ
ไปบ้านก้าวไปหวัดดีพ่อแม่ก้าว
ให้ไปสวัสดีพ่อแม่เลยเหรอ ไปดิ
เอออยากไปพะเยาเหมือนกันเนาะ
ไปบ้านผมมีที่พักพี่
เหรอ พะเยามีอะไรน่าเที่ยว
ไม่มี
<laughs> พะเยาไม่มีอะไรน่าเที่ยว
โอเค
เอาขายตรงกันอย่างนี้เลย
สวัสดีนะครับทุกคน Good morning international fans.
คุณคุยกับ inter fan บ้างดิ
That's right.
ไม่หลวงนะพอดี
โอ้โห
ขอบคุณโอ้โหโอ้โหมา
มาว่ะ
เอ้า
ทำผม
ทำผม โอเคครับในตอนนี้ก็ เราสองคนอาจจะต้องจากกันก่อนนะตอนนี้นะครับเพราะว่าต้องไปทำงานต่อแล้วนะครับก่อนที่เขาจะว่าพวกเรา
ไหนลองพูดพี่เก้าครับ
ไม่เอาแล้วไม่พูดละพอ โอเค
พี่เก้าครับ
พี่เก้าครับ
เหมือนฝรั่งพูดเหนือจริงๆเหมือนฝรั่งหัดพูดไทย
โอเค Say goodbye
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะครับไว้เจอกัน ใหม่นะครับ